เรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้าง อากาสานัญจายตนะบ้าง นะวิญญาณัญจายตนะบ้างอากินจัญญายตนะบ้างเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้างสัญญาเวทยิตนิโรธบ้าง เรากล่าวเพราะอาศัยอะไรเล่าท่านก็เริ่มจากปฐมฌานเลยอ่าไล่เก็บทีละตัว อ่าบอกว่าภาพรวมก่อนสมาธิทั้งเก้าระดับเนี่ยใช้ในการหลุดพ้นได้หมดนะ จากนั้นที่เราพูดอย่างเนี้ยเราอาศัยอะไรนะแล้วพระองค์ก็เริ่มจากเนี่ย เมื่อเธอได้ปฐมฌานพุทธเจ้าก็บอกในปฐมฌานนั้นเนี่ย ธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่ เธอเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลกนะเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตนเนี่ย เห็นความเป็นอนัตตาเนี่ยเห็นกระบวนการอย่างเงี้ยนะ เธอดำรงจิตด้วยธรรมอย่างเนี้ย ไปเนี่ยก็สามารถถึงความสิ้นอาสวะ นั่นคือเราอยู่ในสมาธิแต่ละระดับได้ สมาธิขั้นที่สองฌานสองฌานสามฌานสี่ ไป สมาธิระดับอรูปสัญญา ตั้งแต่อากาสาวิญญาอากินขึ้นไปใช้หลักการเดียวกัน เพียงแต่พอสมาธิระดับอรูปเนี่ยพุทธเจ้าก็บอก ธรรมคือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปหายไปละไม่พูดเรื่องรูป เพราะว่าสมาธิระดับอารูปเขา เขาวางรูปได้แล้วรูปดับสนิทไม่มีเหลือ ในอากาสานัญจายตนะ แต่นั้นสิ่งที่เขาจะเห็นก็จะมีแค่ขันธ์สี่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเธอเห็นขันธ์ทั้งสี่โดยความเป็นของไม่เที่ยงใช้หลักการเดิมเห็นไหม อริยสัจสี่หนีไม่ได้เลย ต้องเอาอริยสัจสี่เข้าไปจับ เข้าไปจับในอีกสี่ธาตุเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลกเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตนกระบวนการเดิมเลยการเห็น เธอดำรงจิตด้วยธรรมเนี้ยอย่างเงี้ย ก็สามารถถึงความสิ้นอาสวะได้ ถ้าไม่สิ้นอาสวะก็จะเป็นอนาคามีอย่างน้อยเนี่ยได้สองอันไม่อรหันต์ก็อนาคามี นะ นี่คือการหลุดพ้นโดยอาศัย ตั้งแต่ปฐมฌานถึงสัญญาเวทิตนิโรธ